สวัสดีครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าอยากสร้างอนาคตทางการเงินดีๆในอีก สิบ ปีข้างหน้า แต่พอพูดถึงเรื่องลงทุน โอ้โห มันดูยากดูซับซ้อนไปหมดเลย โดยเฉพาะสำหรับคนทำงานธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆเนี่ย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเรื่องยากๆให้มันง่ายขึ้นเยอะเลยครับ มาดูกัน เอ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเจ๊งหุ้น สไลด์นี้บอกความจริงที่อาจจะจี๊ดใจนิดหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่ว่าเลือกหุ้นผิดหรอกครับ แต่เป็นเพราะใจเราเนี่ยแหละที่มันทนถือไม่ไหว คือเราอยากรวยเร็ว อยากเห็นผลปุ๊บปั๊บ แต่ตลาดหุ้นน่ะเหรอเขาไม่เคยสนใจความใจร้อนของเราเลยแม้แต่นิดเดียว อ้าว แล้วถ้าการพยายามซื้อตอนถูกสุด ขายตอนแพงสุด มันยากซะขนาดนั้น แล้วคนธรรมดาธรรมดาอย่างเราจะสร้างเนื้อสร้างตัวในระยะยาวแบบมั่นคงๆได้ยังไงล่ะ มันต้องมีวิธีที่ดีกว่าการเดาสุ่มสิ จริงไหมครับ เอาล่ะครับ และนี่ก็คือคำตอบ ปรัชญาที่เราจะใช้ในการเดินทางครั้งนี้ เขาเรียกว่า Dollar Cost Averaging หรือที่เรียกสั้นๆว่า DCA นั่นเองครับ หรือถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะ มันคือเกมของคนที่ใจเย็นครับ แล้ว DCA นี่มันคืออะไรกันแน่ พูดแบบบ้านๆเลยนะ มันคือการยอมรับกับตัวเองตรงๆ เลยว่า เฮ้ย เราเดาตลาดไม่เป็นหรอก แต่เราเชื่อในพลังของเวลามากกว่าการพยายามเดาให้ถูกเป๊ะๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราค่อยๆ หยอดกระปุกทุกเดือน ไม่ต้องสนเลยว่าวันนี้ค่าเงินจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วเป็นยังไงครับ กระปุกมันก็เต็มเองได้ ง่ายๆ แค่นั้นเลย ดูสไลด์นี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลย คือฝั่งซ้ายเนี่ย คือแนวคิดแบบต้องเดาจุดต่ำสุดให้ได้ โอ้โห เครียดตายเลยครับแบบนี้ ลุ้นจนหัวใจจะวายทุกวัน ส่วนฝั่งขวาคือความสบายใจครับ ฉันเชื่อในการเดินทางยาวๆ ค่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ หัวใจของ DCA ของจริง เอาล่ะ พอเข้าใจหลักการกันแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกที่สุดแล้วครับ ว่าถ้าเราจะเดินทางกันยาวๆเป็น สิบ ปีเนี่ย เราควรจะจับมือกับพันธมิตรแบบไหนไปด้วยดี แต่ขอย้ำดัง ๆ เลยนะครับว่า นี่ไม่ใช่การใบ้หุ้นนะ แต่เป็นมุมมองในการเลือกธุรกิจที่เราเชื่อว่า โลกนี้ยังขาดมันไม่ได้ไปอีกนานแสนนาน มาเลยครับ พันธมิตรเบอร์หนึ่ง NVIDIA หรือ เอ็น วี ดี เอ ถ้าเราบอกว่ายุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ คือ เอ ไอ เป็นเหมือนสมองของโลกใบใหม่ NVIDIA ก็ไม่ใช่ใครอื่นครับ เขาคือหัวใจที่คอยปั๊มเลือด ปั๊มพลังงานให้สมองก้อนนี้ทำงานได้นั่นเอง ลองดูรอบๆตัวเราสิครับ แชทบอทที่เราคุยเล่นด้วยทุกวัน รถยนต์ที่มันขับเองได้ ศูนย์ข้อมูลใหญ่เบิ้มที่เก็บข้อมูลของคนทั้งโลก หรือแม้กระทั่งเกมภาพสวยๆที่เราเล่นกันเนี่ย รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังทั้งหมดนั้นน่ะ มันต้องใช้พลังจากชิปของ NVIDIA แทบทั้งนั้นเลย ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ การเติบโตของเขาเนี่ยมันไม่ใช่การโตตามกระแสแฟชั่นที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันโตเพราะโลกทั้งใบกำลังเปลี่ยนโครงสร้างครั้งใหญ่ไปสู่ยุค เอ ไอ เลย เพราะฉะนั้นต่อให้ราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง แต่ตราบใดที่โลกยังเดินหน้าไปทางนี้ ธุรกิจที่เป็นแกนหลักของ NVIDIA ก็จะยังแข็งแกร่งอยู่ดี พันธมิตรคนต่อไป Palantir หรือ พี แอล ที อาร์ ชื่อนี้หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ขายของให้คนทั่วไปอย่างเราๆไงครับ แต่ลูกค้าของเขาคือระดับรัฐบาล คือองค์กรใหญ่ๆทั่วโลกเลย สิ่งที่เขาขายไม่ใช่สินค้า แต่เป็นระบบคิดที่ช่วยให้องค์กรพวกนั้นเอาข้อมูลมหาศาลมาใช้ตัดสินใจเรื่องคอขาดบาดตายได้ จุดแข็งที่มันสุดยอดมากๆของ Palantir คือ ระบบของเขาเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในองค์กรของลูกค้าแล้ว มันจะฝังรากลึกลงไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรที่ขาดไม่ได้เลย คือการจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ย้ายโปรแกรมนะ แต่มันเหมือนการผ่าตัดเปลี่ยนสมองเลยทีเดียว ทั้งยาก ทั้งแพง ทั้งเสี่ยง เพราะงี้ยิ่งใช้ก็ยิ่งเลิกไม่ได้ครับ พันธมิตรคนที่ สาม คนนี้จะพาเราทะยานขึ้นฟ้าไปเลยครับ Rocket Lab หรือ อาร์ เค แอล บี เดี๋ยวนี้เรื่องอวกาศมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเพ้อฝันอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานบนอวกาศ เหมือนสร้างทางด่วนบนฟ้าที่จะเป็นประตูไปสู่โอกาสอีกมหาศาลในอนาคตเลย ลองนึกดูสิครับ อินเทอร์เน็ตจากดาวเทียมที่ใช้ได้ทุกที่บนโลก การสำรวจอวกาศเพื่อหาทรัพยากรใหม่ๆ การสื่อสารที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้น หรือแม้แต่เรื่องความมั่นคงของประเทศ ทั้งหมดนี้มันต้องพึ่งถนนหรือทางด่วนในอวกาศทั้งนั้น ซึ่ง Rocket Lab นี่แหละ คือหนึ่งในบริษัทที่กำลังสร้างทางด่วนเส้นนั้นอยู่ ไม่ใช่แค่ฝันนะครับ แต่เขายิงจรวดของจริงขึ้นไปแล้ว เพราะฉะนั้นการมองธุรกิจแบบนี้มันก็เหมือนกับการวางเดิมพันระยะยาวกับโครงสร้างพื้นฐานของโลกอนาคตนั่นแหละครับ แน่นอนว่าระหว่างทางมันอาจจะมีขรุขระบ้าง ไม่ได้สวยหรูทุกวัน แต่ถ้าเราเชื่อว่าอนาคตของโลกมันต้องไปทางนี้ นี่คือเกมที่ต้องมองกันยาวๆเลยครับ โอเค กลับมาสู่พื้นโลกกันบ้าง กับพี่ใหญ่ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก Microsoft หรือ เอ็ม เอส เอฟ ที แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าใครยังคิดว่า Microsoft คือบริษัทที่ทำโปรแกรม Windows หรือ Office อย่างเดียวนะ ต้องบอกว่าคิดใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะทุกวันนี้ Microsoft คือกระดูกสันหลังที่ค้ำธุรกิจทั่วโลกเอาไว้เลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นระบบคลาวด์อย่าง Azure ที่บริษัทต่างๆ เอาข้อมูลไปฝากไว้ หรือสารพัดโปรแกรมสำหรับองค์กร ไปจนถึงโครงสร้างพื้นฐานเบื้องหลัง เอ ไอ พูดได้เต็มปากเลยว่าธุรกิจจำนวนมหาศาลบนโลกใบนี้ แทบจะทำงานต่อไม่ได้เลยนะครับ ถ้าวันหนึ่งไม่มีบริการของ Microsoft และนี่แหละครับคือความแข็งแกร่งของเขา คือ Microsoft ไม่ใช่หุ้นซิ่งที่โตแบบพรวดพราด แต่เขาโตจากการเป็นโครงสร้างหลักที่ทุกธุรกิจต้องใช้ มันอาจจะดูเหมือนโตช้า แต่มันมั่นคง และทนทายาสุดๆ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่รากมันหยั่งลึกลงไปในดินแล้ว พายุมาแค่ไหนก็ไม่โค่นง่ายๆครับ และแล้วก็มาถึงพันธมิตรคนสุดท้าย Apple หรือ เอ เอ พี แอล หลายคนอาจจะคิดว่า Apple รวยเพราะขาย iPhone ซึ่งก็ใช่ครับ แต่พลังที่แท้จริงที่ทำให้ Apple ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันไม่ใช่ตัวเครื่องโทรศัพท์ แต่มันคือระบบนิเวศ หรือ Ecosystem ที่เขาสร้างขึ้นมาครอบชีวิตเราไว้ต่างหาก จุดที่น่ากลัวของ Apple ก็คือ พอเราก้าวขาเข้าไปในสวน Apple ของเขาแล้วเนี่ย มันออกมายากมาก เพราะทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมด โทรศัพท์ นาฬิกา คอม บริการต่างๆ แอปที่เราซื้อ มันผูกกับชีวิตประจำวันเราไปหมดแล้ว ดังนั้นถ้าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ ในอนาคตจะเข้ามาหาเรา มันก็ต้องผ่านประตูที่ชื่อว่า Apple เนี่ยแหละครับ ซึ่งเป็นประตูบานใหญ่มากๆซะด้วย โอเคครับ เรามีพันธมิตรสุดแกร่งทั้ง ห้า คนแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญที่สุดของการเดินทางครั้งนี้สำคัญยิ่งกว่าการเลือกหุ้นให้ถูกตัวซะอีก นั่นก็คือบททดสอบใจของเราเอง ซึ่งเป็นตัวตัดสินเลยครับว่าจะรอดหรือจะร่วง เพราะต่อให้เราเลือกของดีมาแค่ไหน แต่ถ้าเผลอไปทำตามสูตรสำเร็จสู่ความล้มเหลว สาม ข้อนี้ บอกเลยว่าพังแน่นอน ข้อแรก ตลาดตกปุ๊บ กลัว ขายทิ้ง ข้อ สอง เจอแต่ข่าวร้ายไม่กล้าซื้อเพิ่ม หยุดลงทุนซะงั้น และข้อ สาม เปลี่ยนแผนทุก สาม เดือน โลเลไปเรื่อย นี่แหละครับ คือกับดักทางอารมณ์ที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่ไปไม่ถึงฝัน
และนี่คือแก่นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ อยากให้จำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะ หุ้นที่ดีที่สุดไม่ใช่ตัวที่โตเร็วที่สุด แต่คือตัวที่เรากล้าพอที่จะถือมันไว้ในวันที่มันดูแย่ที่สุด ใช่ครับ ความนิ่งของใจสำคัญกว่าการเลือกหุ้นที่ perfect เสมอ
สุดท้ายแล้วบทสรุปของเกมนี้มันทรงพลังมากครับ คือผู้ชนะในเกมการลงทุนระยะยาวเนี่ยไม่ใช่คนฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่วิเคราะห์เก่งที่สุด แต่คือคนธรรมดาธรรมดานี่แหละ ที่มีวินัยพอ และอยู่รอดในเกมได้นานพอ จนถึงวันที่เวลามันเริ่มทำงานมหัศจรรย์ของมัน ซึ่งสิ่งนี้ใครๆก็ทำได้ครับ
ผมขอฝากข้อคิดสุดท้ายไว้นะครับ การลงทุนมันไม่ใช่เกมของการทายให้ถูก แต่มันคือเกมของการทำยังไงก็ได้ ให้เราไม่หายไปจากเกม ก่อนเวลาจะหมุนมาเป็นของเรา ขอให้โชคดีกับการเดินทางครั้งนี้ครับ